สวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว เฮ้ย วันนี้มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย มาตั้งตั้งแต่บ่าย 1 ตอนนี้บ่าย 2 ครึ่ง ลูกค้ายังไม่มีมาเดินเลย มีแต่แม่ค้า พ่อค้า นี่มันหน้าร้อนแท้ๆ ทำไมฝนมันตกแทบทุกวันเลย ดูเมฆฝนตั้งเค้ามาอีกแล้ว ดูวันนี้พ่อค้าแม่ค้ามาไม่กี่ร้าน ขาดไปเยอะ นู่นฝั่งนู้นเป็นติดโควิดไม่มากัน กักตัว เงียบเหงากว่าที่เคย หลังจากที่นั่งกึ่งหลับกึ่งตื่นครับอยู่พักใหญ่ๆ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว มัดได้ครับ ปกติก็เงียบอยู่แล้วครับ ถ้าฝนตกอย่างนี้รับรอง เงียบเงียบ การค้าการขายทุกวันนี้เงียบ นี่พ่อค้าแม่ค้าเก็บร้านกันแล้ว เพิ่งจะ 6 โมงกว่าๆ ลูกค้าไม่มีแล้ว เหลือแต่พ่อค้าแม่ค้า
ลูกสาวมาเอาแล้ว เอาแล้วใช่ไหม ไปชี้เนี่ย ยังไม่ถึง 2 นาทีเลย ตามไปแล้ว
โทรสั่งเลยว่ามาเอา
เออ
แล้วบอกว่าทุกวัน ทุกวันไม่สั่งก็มาแต่ค่ำ เพราะวันนี้สั่งของ
โต๊ะพับ โต๊ะพับ ปั๊บ เห็นไม่ชัดเลย ครับ เก็บเรียบร้อย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ใครเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ถือติดมืด